กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ
สบายดี
เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเด้อมื้อนี้มาพบกันอีกแล้วเนาะกับช่องสาวไก่สาวลาวเนาะพี่น้อง กับบรรยากาศยามสวยๆเนาะมื้อนี้เฮาก็อยู่วัดเนาะพี่น้องลงมาวัดกับสาวเข่งเนาะเพราะว่าคุณพ่อทางฝั่งไทยเพิ่นให้เฮาไปเฮ็ดบุญเนาะพี่น้องหรือว่าสร้างสะพานบุญไปกับพ่อเนาะแล้วเฮามาเบิ่งเนาะพี่น้องเฮาก็ไปซื้อเครื่องเมื่อวานนี้เป็นขุสังฆทานแม่นละวะเนาะกับเงินอีก สามพัน บาทเนาะพี่น้องที่พ่ออยู่ไทยเพิ่นฝากมาให้วานนี้ให้เอามาถวายให้ครูบาเนาะพี่น้องหรือว่าอาญาเฮาเอิ้นแบบนี้หั้นนะเพื่อไปสร้างหอพระแม่นบ่หอพระที่เขาสร้างซุมื้อนี้เนาะพี่น้องก็ยังประมาณสามสิบหรือว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องที่ว่ายังบ่แล้วหั้นนะก็ยังบ่ได้หลายปานใดเนาะพี่น้องก็ใกล้สิแล้วแล้วเพราะว่าเราเฮ็ดตั้งแต่โดนๆเลยพี่น้องเพราะว่าบ้านเราก็สามัคคีกันเนาะเฮ็ดหยังก็ตอนนี้กำลังสิเข้าไปวัดเนาะพี่น้องนี่สาวเข่งล่ะ <laughs> หันหลังป้าป้าเข้าไปวัดเลยตอนนี้เราก็ย่างไปเนาะพี่น้องถ้าว่ากล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้
สเก่งแถมน้ำซองแพ็ควันนี้วันเกิดเอถวายน้ำเอา
อ วันเกิดสาวเข่งได้มื้อนี้กล้องก็สิสั่นเนี่ยเพราะว่าถือขาตั้งกล้องนำแล้วก็ขุเบิ่งเพิ่นลงมาอันกวาดวัดอนามัยวัดเนาะพี่น้องเพราะว่าอีกเจ็ดค่ำก็เป็นบุญบุญกองข้าวเนาะตามประเพณีนี่อันนี้สิเป็นพ่อของสาวไก่ตอนนี้อาญาเพิ่นก็อยู่หลุมเนาะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นขึ้นมาเนาะกล้องสกายก็สั่นยึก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 อยู่เพราะว่าย่างเนาะพี่น้องบ่แม่นกล้องกัน <laughs> สั่นนี่กล้องหลังก็บ่งามบ่โฟกัสปานใดตอนนี้เราท่าอาญาเพิ่นขึ้นมา ตอนนี้อั่นอาญาเพิ่นก็มาแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้จะเป็นเงิน สามพัน บาทเนาะที่คุณพ่อเพิ่นส่งมาให้เนาะ ถ้าเสาเข่งเพิ่นไปเอาเทียนอยู่พี่น้อง เราก็สิมาแต่งใส่ขันห้าเลย
หนักหาเรือไป คน
ลืมลืมไป ขาขา หน่อยลืมโต๊ะ
พอตีแล้ว
อืม เหยียบมันกับเกิดบริษัทให้ตามเข้าไป
เนี่ยแกงขาว ไม่ใช่
เอาใส่เลย
เอาใส่เลย เอาขึ้นเลยปะ
อืม น้ำมาใส่ อืม
อันนี้อันนี้ของคุณพ่อตัวนี้ของขน้อย
ตัวใด
ยังแต่น้ำ
อืมน้ำสองแพ็ค
สอง
ของของของไทย
ของคุณปู่คุณปู่
ค่ะ
กับไทย
อืมเต็ก ว่าแล้วหรือบ่
พอแล้ว
ว่าอยู่ บอกเลย
อืมอืม อ่า นี่คุณปู่อยู่เต็กเด้อกับนางแข่กับนางไก่น้ำ สาธุน้ำสองแพ็คขอให้ เจ้าปีใหม่มาแล้วเด้อขอให้จากบกบกขึ้นขึ้นบกบกบลง นางไก่ขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาเป็นสะพานบุญให้ คุณปู่อยู่เต็กเนาะ มี เครื่องไทยทานแล้วก็มีปัจจัยอยู่ สามพัน บาทสาธุสาธุ อ่าปีใหม่มาฮอดแล้วให้เจ้าสุขีมันเสมอมั่นเครือไหม ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อสุขีมันเสมอมั่นเครือเก่าทุกโศกเศร้าอย่าพ่านพ่อพบเห็น ม่านให้ดีเว้นเว้นกรรมอย่าตามไหลเงินบาทแดงให้เต็มล้นอ่างทงเด้อคุณปู่อยู่เต็กพร้อมด้วยนางแข้งนางไต กินกระยาได้บกตกกระยาได้ลงอย่าได้บกเป็นหาดอย่าได้ขาดเป็นวัง สัพพะกาลังให้สมบูรณ์ดีกว่าเก่าอมอุอะมุมะมุนมา อันว่าเงินคำแก้วจะได้ขาดเขินถงแหงวงใส่ดังคำในเบาให้เงินคำไหลเข่าเต็มกระเป๋าเจ้าตึงตึงโลกกระยามีผีกระยาพานม่านกระยาเห็นเว้นกระยาเกาะเกาะกระยาไก่ไก่ข้างห่างเหินย่ามเจ้าโยกย่างเงินกับตาวขึ้นเพื่อนเหมือนกับเทวดานางป้องกองเจ้าให้สร้างลูกปุกขึ้นอยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขเจริญเพลินสุขให้หายโศกหายโรคหายภัยให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคค่าสร้างลูกปุกขึ้น ขอปีใหม่มาขอจิตใจขอให้ขาวสะอาดเด้อล่ะเด้อสาธุสาธุสาธุ เอา กันอย่างน้ำ ยะถาวาลิวาปูลาปาลิปุเรนติสังกลังเอวะเมวะอิโตทินนัง เปตานังอุปกปติอิสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมินสตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรณโสยถามณิโชติระโสยถา สาพีติโยวิวาสันตุสาปะโลโควินาสันตุมาเต ภาวะภวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตโลธรรมาวทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอาจานะ อายัญจะโคทากินาทินาสังฆมิสุปฏิปิตาทิคาลตังหิตายาจาทานาโสอุปกัมปติโสญาติธัมโมจะอายังเนทัติโตเปตานาปุชาจักตาอุลาลา ภาลัญจะภิกขุนามาโนปทินังตุเมหิปุญญังปะสุตังอานาปกันติ สัพเพสัตตาอเวลาโหนตุสัพเพสัตตาอภยาปัชชาโหนตุสัพเพสัตตาอานิคาโหนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปาลิหารันตุสุขีสุขี อาสาธุนางเข่งกับนางไก่เจ้าเป็นสาวนวลหนามีศรัทธามาท่านทอดเจ้ายังกอดมาซอยเสมออ้อยนอกลาง บุญที่นางเคยสร้างของนางให้ไผช่วยเฮาจะร่ำจะรวยเด้อทางลูกสวยและโกมโนเจ้าให้ชื่นบาน ยามเจ้าปากกาต้านให้หวานมวลนวลหูภายได้ฟังคารมให้หักหอมถนอมตุ้ม ให้บุญธรรมนำอุ่มปกคุ้มบุ่มหอ นางบ่ท่านมีนอแต่มีใบห่อหุ่มผูกมัวแม่นและสู่ให้นางได้นางหมาย อย่าได้ผัวขี่มาเด้อลาเด้อขี่ลายขี่เลอาปีให้ได้ผัวคนดีหังมีเงินล้านมีงานดีมีความหูเป็นคู่หรือนักปราชญ์ความสลาดบ่รู้พอบุญสร้างแต่ก่อนมีเด้อลาเด้อสาธุสาธุอายุวันนะสุขาพลามันยืนมันยืนเด้อนางแข่งกับนางไก่เพิ่นเป็นสะพานบุญให้สาธุ อ่าได้แล้วครับ อ่าเทศกันนาง
ตอนนี้เนาะพี่น้องเฮาก็เฮ็ดแล้วแล้วถวายอิหยังก็แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้เฮาก็สิพากันขึ้นเมือแล้วเนาะพี่น้อง
เอา
เฮ็ดหยัง
ไปจำถือเกม
สาวไก่ก็สิขออวยพรให้คุณพ่อเนาะอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยไปมื้อหน้าเนาะ ที่เพิ่น มาให้เฮาอั่นสร้างสะพานบุญให้เนาะพี่น้องทางอัน คุณพ่อแล้วก็สาวไก่กับสาวเข่งเนาะได้เฮ็ดบุญร่วมกันเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ ขอให้คุณพ่อร่ำๆรวยๆถูกหวยหกโตเนาะ
สาธุ
<laughs> สาธุเด้อ ขอให้อยู่กับลูกอยู่โดนๆไปเนาะพี่น้อง
ประมาณวันนี้
ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านเข้ามาก็ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อทั้งพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวไก่ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวไก่สาวลาวในเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวไก่สาวลาวเด้อพี่น้องสบายดี